หักขี้หักขี้หักโอหักขี้หักขี้หักโอ เฮียมันร้องไงอะ ตัวเฮียมันร้องไงอะ ตากลมโต จมูกแหลม ชอบกินไก่ว่ายน้ำก็เก่ง อุ้งเท้างาม จุ่มใต้น้ำทันใดนั้นเราก็พบกัน ลิ้นมีสองแฉกน่าประทับใจ ดังนางฟ้าจำแลงกาย หากเธอได้พบจงมาเป็นมิตร จะเข้าไปทักทายมันไหมมอออออสมอออออส
ในนี้บอกว่าคุณดังระดับ
พูดฝรั่งเศสมีประโยชน์
ยังไง
เห็นผู้หญิงบนนั้นไหม นั่นมารีแคลร์เธอมีอพาร์ตเมนต์ให้